ทุกคนครับต้อนรับกับญาญ่าอุรัสยามา
วันนี้นะคะดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะได้เจอน้องญาญ่าค่ะ
ค่ะมาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ความงามและความฮาค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ แม่หมีนะคะอยู่ที่งาน Grand Opening นะคะ ที่สยามพารากอนค่ะ วันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์ตอนนี้นะคะ เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ เป็นน้องญาญ่านะคะ ซึ่งสินค้าตัวใหม่คือโปรคอลลาเจนนะคะ นี่แม่ทีมของเรา น้องเฟิร์สสวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆงานก่อนตอนนี้ก็คือว่าแม่หมียืนอยู่หน้าเวทีเลยนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆงานนะคะ เอ้าเดี๋ยวเรามารับของกันเอ๊ขอบคุณค่ะ โอ้พรีเมียมมากๆตอนนี้นะคะงานนะคะ ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูน้องญาญ่ากันอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
นะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมพีเคนะครับขอบคุณมากได้เกียรติกับผมในบ่ายวันนี้เย็นวันนี้ก็แล้วกันนะจะบอกว่าวันนี้เป็นหนึ่งวันที่ตื่นเต้นมากไม่ว่าจะเป็นของผู้บริหารก็ดีนะครับของพี่ๆสื่อมวลชนก็ดี และที่สำคัญครับ มานา partner อยู่ไหนส่งเสียงหน่อย
ญาญ่า
อดใจรอสักครู่เดียวหลายคนอาจจะกลัวว่า เอ๊ะ มาที่ห้างพารากอนมาที่ชั้นนี้ สมัยนี้แล้วเนี่ยเราสามารถจัดงานอีเวนต์ได้หรือเปล่า บอกได้เลยนะครับว่าเราจัดกันได้ ในนี้ไม่มี เดี๋ยวนะ ในนี้มีใครยังไม่ได้ตรวจ ATK ยกมือขึ้นมีไหม ถ้ามีเชิญข้างนอกก่อนเลยนะครับผม ทุกคนที่นี่ตรวจเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนกี่คนครับวันพีทพบกันทั้งสองเลย
วันนี้เรารวมที่สุดของ The Best ค่ะพี่พีเค เรารวมตั้งแต่นวัตกรรมคอลลาเจนที่เป็น The Best จากญี่ปุ่นจากบริษัทอาซาฮีค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ผสมผสานกับนวัตกรรมที่เป็น The Best Cell Enhance ของสวทช เกิดขึ้นมาเป็น MANAProCollagen ที่เป็น The Best ของ
ปรบมือดังให้เธอครับ สุดยอดมาก และยังต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ายังการันตีด้วยนวัตกรรมรางวัลเหรียญทองระดับโลกถูกต้องไหมในรูปแบบคอลลาเจน
ใช่ค่ะ
stick เหรอที่ทางท่านดรสงได้บอกให้ฟังนะครับว่านี่คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของคอลลาเจนเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่านวัตกรรมที่มันทำให้อย่างที่ดรบอกเลยว่าเติมเข้าไปและกระตุ้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทำให้กระตุ้นได้ถึงระดับเซลล์เพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าวันนี้เราจะทานอะไรสักอย่างหนึ่งมันมายกันที่เรื่องของการดูดซึมค่ะพี่พีเคมันไม่ใช่เรื่องของปริมาณละเพราะงั้นถ้าวันนี้คุณหาคอลลาเจนที่เป็นดูดซึมได้ลึกระดับเซลล์ MANAProCollagen ใช่เลยค่ะ
ปรบมือดังให้กับบอสคนสวยของเราด้วย
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณพ่อไปพักผ่อนก่อนสักครู่หนึ่งนะถึงเวลาแล้วนะครับเราต้องเคลียร์เวทีต้อนรับพรีเซนเตอร์ของเรานั่นเองนะอ้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับอยู่ไหนส่งเสียง ไม่น่าเชื่อนะครับจากสมัยก่อนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับคอลลาเจนรุ่นกระป๋องจนตอนนี้กลายเป็นโปรคอลลาเจนรุ่นล่าสุดเพื่อ boost ผิวใสเด้งลึกระดับเซลล์นั่นเองนะครับเอาอย่างนี้แขกผู้มีเกียรติผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เวทีตรงนี้ให้กับพรีเซนเตอร์คนสวยของ MANAProCollagen Cell Enhance ทุกคนครับต้อนรับกับญาญ่าอุรัสยาสเปอร์เบอร์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
ดังๆให้กับญาญ่าอุรัสยาหนึ่งรอบ ทีมงานขอไมค์ให้ญาญ่าด้วยนะครับผมให้กล่าวทักทายกับแฟนๆรวมไปถึงมานา partner เชิญญาญ่าครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ พี่โม่งนะคะ พี่พีช พี่พีเคคิดถึงมากเลยค่ะ แล้วก็ partner ทุกท่านเลยนะคะ
นี่พี่ถามมาได้ไหม
Yeah.
พี่ขึ้นเวทีกับญาญ่ามาเป็น10 ปีแล้วนะเว้ย พี่เคยจำได้ไหมพี่เคยแหย่กับเธอตั้งแต่สมัยเธอแต่งหน้าทำผมอยู่ในห้องเล็กๆตอนนู้นโรงแรมสักอย่างเนี่ยตั้งแต่ละครเดี๋ยวก่อนละครเรื่องแรกญาญ่าชื่ออะไรนะดวงใจคณีป่ะ หรือว่าเรื่องต้นๆน่ะ
กุหลาบไร้หนามค่ะเรื่องแรกค่ะอือหือ
โอ้เหรอ พี่แค่อยากจะรู้ว่าทำยังไงเพราะรู้สึกว่าส่วนตัวนะ ญาญ่าสวยได้ตลอดและดูเด็กอยู่ตลอดอะทำยังไงอะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ
<laughs> เอาจริงๆนะคะ อย่างแรกคือเราต้องรักตัวเองมากๆค่ะแล้วเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะ
อืม
It's very important ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆ ช่วงนี้ย่ารู้สึกว่าย่าทำงานค่อนข้างเยอะ ยุ่งมากๆ อาจจะแบบว่าดูแลตัวเองไม่ได้เต็มที่
อืม
แต่ว่าเรามีตัวช่วยที่ดีค่ะ
จริง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเราพกไปได้ทุกที่
อืม
นั่นก็คือ Mana Collagen Pro Enhance Mana Pro Collagen Cell Enhance ค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้อยากให้ทุกคนรู้จักกับเจ้า MANAProCollagen Cell Enhance มากยิ่งขึ้นนะครับดังๆต้อนรับสาวสวยท่านอีกหนึ่งรอบครับบอสมงเชิญบนเวที ทีมงานขอเก้าอี้หน่อย บอสมงรู้ไหมว่าญาญ่าเขามีปัญหา อย่างที่เราสองคนไม่เคยมีอ่ะ
อุ๊ยเรื่องอะไรคะ
เขาถามว่าเก้าอี้นี้สูงกว่านี้ได้ไหมคะ
<laughs> เมื่อกี้ข้างหลังบอกเตี้ยกว่านี้อีกนิดนะคะทีมงาน
<laughs> มองกับพี่มีปัญหาเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
เอ้าพรีเซนเตอร์คุณอยู่อย่างนี้แล้วคุณกล่าวต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวหน่อย
สวัสดีญาญ่าอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวยมาก
อ๋อ
สวยขึ้นทุกครั้งที่เจอค่ะ
นะญาญ่าก็เหมือนกันนะเอาจริงๆเราก็ทำงานมาร่วมกันเป็นปีที่2แล้ว
ค่ะ
ญาญ่าสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นต้องบอกว่าเด็กลง
จริง
มีตัวช่วยที่ดีค่ะ
ทุกปี
มีตัวช่วยที่ดีค่ะ
เราชมกันเก่งมากเลยเวทีนี้
ญาญ่าบอกให้พี่ๆข้างล่างเขาฟังซิว่าเจ้า MANAProCollagen เอาจริงพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไงมันดียังไงกับผิวเรา
รู้สึกได้ชัดเจนมากๆค่ะ อย่างที่บอกค่ะ คือช่วงนี้แบบทำงานหนักมากๆแต่ว่า
อืม
แค่ทานเข้าไปของย่าค่ะ จะกินวันละ 1-2 ซองค่ะ
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเห็นผลได้ชัดเจนทันทีเลยค่ะ ผิวกระจ่างใส
อืม
เนียนนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญผิวแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ รู้สึกได้เลยชัดเจนมากๆ
อยากให้ซูมนะสวยมากปิ๊งมากเป๊ะมากดูผิวเลยพี่พีเค
จะบอกว่าให้สื่อของเราซูมได้ทั้งคู่เลยว่าผิวดีทั้งคู่
Yeah, absolutely 100% แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
บอสโมงเล่าให้ฟังซิว่า
ค่ะ
ค่ะ
คอลลาเจนตัวนี้เจ้า MANAProCollagen อ่ะเป็นคอลลาเจนเคี้ยว
ใช่ค่ะเป็นคอลลาเจน stick ค่ะต้องบอกว่าเราเนี่ยอยากจะให้ตอบโจทย์ค่ะของยุคนี้มากๆก่อนหน้านี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่จะเป็นพรีเมียมคอลลาเจนแบบชง
อธิบายสิ อืม
แต่ยุคนี้ค่ะพอสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วเราได้นวัตกรรม The Best แบบนี้มาเนี่ยเราอยากจะเอามาใส่เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
อืม
ที่ไม่มีเวลาเลยค่ะคือสามารถหยิบพกได้ทุกที่ญาญ่าพกไปที่ไหนบ้างจ๊ะ
ทุกที่เลยค่ะ คือจริงๆทำแบบนี้ค่ะ คือย่ามีทั้งกล่องใช่ไหมคะ ก็จะใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยค่ะ เพราะว่าบางวันตื่นเช้าก็จะไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็แสดงว่าบอสมองต้องทีมงานต้องทำการตลาดมาเยอะมากถึงรู้ว่าจากที่เป็นกระปุกเนี่ยลูกค้าเราอยากได้เป็น stick
ใช่ค่ะ
เป็นแท่งที่เคี้ยว
ใช่ค่ะ
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ยังไง
ต้องบอกว่าคอลลาเจน stick เนี่ยคืออย่างที่บอกเลยว่าเราหยิบไปที่ไหนก็ได้ แล้วประเด็นคือคนสมัยนี้เขาฉลาดพี่พีเคมัน search นิดเดียวก็เจอแล้วค่ะว่าถ้าทานคอลลาเจนต้องทานแบบไหนให้มันดีที่สุดแบบ the best แบบที่เขาอยากได้ คือต้อง save ทั้งเวลา แล้วก็ทานไม่ต้องเยอะแต่ได้คุณค่าที่ดีถึงระดับเซลล์ ใช่ค่ะ
ญาญ่าจะบอกว่าทางมานานะเขาเลือกญาญ่าพี่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องเลือกเธอคือสวยเก่งผิวดีอยู่แล้ว แล้วถูกดูแลด้วยเจ้าโปรคอลลาเจนเนี่ย พี่สาวของเราหลายท่าน partner ของมานาทุกคนเนี่ยเขาอยากจะเอาข่าวเนี้ยไปบอกต่อกับลูกค้าของเขาญาญ่าอยากจะบอกอะไรกับพวกเขากับเจ้ามานาโปรคอลลาเจนเซเว่นแฮนส์
คือจริงๆ อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ย่าก็จะทานที่เป็นกระปุกค่ะ ที่เป็นผง แต่ว่าต้องยอมรับว่าบางวันน่ะ
ค่ะ
ถ้าตื่นเช้ามากๆ เราก็จะลืมเอาไปด้วย หรือว่าลืมชงก่อนไปค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องมีแก้ว
อืม
แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่มี collagen stick อะค่ะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ปัญหาที่เราลืมอะไม่มีแล้วเลยค่ะ แล้วที่สำคัญอันนี้แบบ confirm จริงๆจริงๆ มันอร่อย <laughs> มันอร่อยมากๆค่ะ เคี้ยวเพลิน แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เห็นผลได้ชัดเจนค่ะแบบกินไปแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าแบบผิวดีขึ้น กระจ่างใส เนียนนุ่ม แล้วก็ ยืดหยุ่นด้วยค่ะ like ปุ้ม
อ๋อ
ปุ้ม
จ้าแม่คุณ
<laughs> ไม่งั้นไม่กล้าทำนะคะบนเวที
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คือผลลัพธ์ดีมากๆค่ะแล้วรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
อ่ะ ฝากบอกต่อกับลูกค้าของเราทุกคนด้วยนะครับมานา partner นะฮะบอสมง
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับน้อง
ค่ะ โอ้จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณน้องนะคะที่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ให้โอกาสเราเป็นปีที่2แล้วที่เราได้ร่วมงานกันก็ต้องบอกเลยว่าเราจะพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆแบบไม่ทำให้น้องผิดหวังแน่นอนคือน้องจะ love และ love แล้วก็เป็น the best ของน้องไปเรื่อยๆแบบนี้เลยขอบคุณญาญ่ามากๆเลยจ้
ค่ะ ขอบคุณมาก
ปรบ
า
ค่ะ
มือดังๆให้กับทั้งบอสใหญ่ของเราแล้วก็ญาญ่าด้วยบอสสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับมานา partner ของเราครับ
ก็ รวยค่ะ วู้ สั้นดีไหมคะ
สั้นๆเลยนะ
ใช่ค่ะได้ใจความ
อย่างที่บอสบอกขอให้ทุกคนรวยค่ะปรบมือให้กับสองสาวของเราด้วย เอามาที่
จบลงไปแล้วนะคะกับงานเปิดตัวนะคะ สินค้าโปรคอลลาเจนนะคะจากมานานะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ Cell Enhance ค่ะแล้วก็มีญาญ่านะคะ มาเปิดตัวน้องน่ารักมากนะคะ โอ้ยรู้สึกว่าเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ ว่าน้องญาญ่าของเรานะคะ ผิวดีมากสวยมากเลยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามนะคะ ช่องแม่หมีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ